ถอดคำพูดเจนนี่ BLACKPINK ส่งสัญญาณถึงอะไร สาเหตุที่เธอน้ำตาไหลเป็นเพราะอะไรกันแน่ แม้ว่าจะยังคลุมเครือ หุ้นตกกันระนาว นักลงทุนวิเคราะห์เหมือนกับจะส่งสัญญาณอะไรบางอย่างหรือเปล่า แต่มาวันนี้ดูเหมือนว่าจะยิ่งหนักกว่าเดิม หลังจากที่ปิดฉากทัวร์คอนเสิร์ตไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับสี่สาว BLACKPINK สำหรับคอนเสิร์ตรอบสุดท้ายของ World Tour Born Pink ในวันที่ สิบเจ็ด กันยายนที่ผ่านมานี้ณกรุงโซลกลายเป็นวินาทีแห่งประวัติศาสตร์นะคะทำให้สกายโดมแห่งนี้กลายเป็นทะเลสีชมพู โดยคำพูดของทั้งสี่สาวดูเหมือนจะคัดมาจากความรู้สึกที่มีต่อแฟนคลับ เมื่อเหล่าสี่สาวนะคะได้กล่าวถึงการจัดคอนเสิร์ตขึ้นที่นี่ เรามาไล่ดูว่าทั้งสี่สาวนะคะ พูดอะไรไปบ้าง อันนี้ขออนุญาตไม่เรียงไทม์ไลน์นะคะ มาเริ่มกันที่สาวจีซูกันก่อน โดยเธอกล่าวว่าฉันดีใจมากๆ ที่เราสามารถทัวร์คอนเสิร์ตที่กินเวลานานถึงครึ่งปีได้สำเร็จ โดยไม่มีใครได้รับบาดเจ็บ ฉันอยากจะขอบคุณ Blink ทุกคนที่สร้างความทรงจำดีๆ ร่วมกับพวกเราจนถึงตอนจบ ต่อกันที่สาวโรเซ่กันบ้างดีกว่านะคะ เธอได้พูดต่อว่ารู้สึกเหมือนเมื่อวานที่พี่จีซูร้องไห้ในทัวร์คอนเสิร์ตครั้งแรกของเรา ไม่น่าเชื่อว่า สี่ห้า ปีที่แล้วขอบคุณแฟนๆที่อยู่กับเราจนกระทั่งสิ้นสุด World Tour ครั้งที่สอง ฉันรู้สึกได้ว่าเราเป็นหนึ่งเดียวกันกับ Blink ในอนาคตพวกเราก็จะเป็น BLACKPINK ที่เจ๋งยิ่งกว่าเดิม ถัดกันมาที่สาวลิซ่ากันบ้างดีกว่านะคะ ที่ได้เปิดใจต่ออีกว่าเราอยู่ด้วยกันมาประมาณ สองพันห้าร้อยเก้าสิบหก วันแล้ว ถ้าไม่มี Blink ก็คงทำไม่ได้ ไม่ว่าจะอากาศดีหรือไม่ดี ขอบคุณมากๆที่คอยส่งกำลังใจให้เสมอ ขอบคุณที่ทำให้ช่วงเวลาวัยอายุ ยี่สิบ ปีของฉันได้เปล่งประกายนะคะ แต่ที่เป็นคำพูดสะดุดตาของใครหลายๆคนนั่นก็คือคำพูดของสาวเจนนี่ และยิ่งทำให้ชาว Blink นะคะน้ำตาไหลมากยิ่งขึ้น เพราะว่าดันมีช่วงหนึ่งที่เจนนี่ดูคล้ายว่าจะร้องไห้ในช่วงท้ายของคอนเสิร์ต ขณะที่คอนเสิร์ตคืนสุดท้ายเจนนี่ก็ได้มีการพูดความรู้สึกช่วงท้ายคอนเสิร์ตด้วยประโยคที่สาวเจนนี่ได้เอ่ยออกมา และดูเหมือนว่าจะมีนัยยะที่บอกอะไรหรือเปล่า โดยเธอนั้นก็ได้กล่าวบนเวทีว่าบนเวทีแห่งนี้เคยเป็นที่ของพวกเราที่ได้รับรางวัลศิลปินหน้าใหม่ในงานประกาศรางวัลงานหนึ่ง ไม่อยากจะเชื่อว่าณเวลานี้จะถูกเติมเต็มด้วยชาว Blink ฉันรู้สึกเหมือนว่า BLACKPINK เดินทางมาไกลมากๆ รักทุกคนมากนะคะ ขอบคุณทุกคนมากๆที่ทำงานกันอย่างหนัก ปีนี้เราครบรอบ เจ็ด ปีกันแล้วนะ ย้อนกลับไปมองแล้วก็รู้สึกว่าอยากจะทำโชว์ให้มันดีขึ้นเรื่อยๆ ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาไม่ค่อยได้อยู่เกาหลีกันสักเท่าไหร่ ก็รู้สึกแอบเสียดายเหมือนกัน เลยอยากจะจัดคอนเสิร์ตรอบ final ที่กรุงโซลครั้งนี้ รวมไปถึงขอบคุณทีมงาน Blink ทุกคน ก่อนจะปิดท้ายด้วยว่าในอนาคตพวกเราก็จะเป็น BLACKPINK ที่เจ๋งยิ่งกว่าเดิม และจากประโยคนี้ค่ะของสาวเจนนี่ที่ถูกปิดท้ายด้วยว่าในอนาคตเราจะเป็น BLACKPINK ที่เจ๋งยิ่งกว่าเดิม ถูกนำมาหยิบยกตีความกันยกใหญ่นะคะ วันนี้อาจจะเป็นสัญญาณว่าคอนเสิร์ตครั้งนี้จะเป็นคอนเสิร์ตครั้งสุดท้ายในนามของวง BLACKPINK แล้วใช่ไหม แต่ก็ยังมีอีกมุมให้เหตุผลว่าที่เจนนี่ร้องไห้ก็อาจจะเป็นเพราะว่าเหนื่อยมาตลอดการทัวร์คอนเสิร์ต และนี่ก็เป็นคอนเสิร์ตปิดทัวร์แล้วความประทับใจหลาย ๆ อย่างก็อาจจะทำให้สาวเจนนี่นั้นซาบซึ้งจนน้ำตาไหลก็เป็นได้ และที่สำคัญสาวเจนนี่ค่อนข้างที่จะเป็นคนที่อ่อนไหวกับความรู้สึกง่ายอยู่แล้วด้วย ก็เลยอาจจะเป็นเหตุผลที่ทำให้สาวเจนนี่นั้นแสดงความรู้สึกออกมาอย่างเปิดเผย หรือว่านี่จะสื่อถึงว่าสี่สาว BLACKPINK จะยังคงอยู่ด้วยกันต่อไป แต่เป็นไปในทางทิศไหนอาทิเช่น ใช้ชื่อ BLACKPINK แต่ต่างคนต่างแยกย้ายกันไปเติบโต หรืออาจจะมีการรวมตัวกันบ้างนานๆที ให้แฟนๆได้หายคิดถึง หรือไม่ก็อยู่กับ วาย จี ในฐานะ BLACKPINK ต่อไปครบทุกคน แม้ว่าตอนนี้จะยังไม่มีการประกาศออกมาอย่างเป็นทางการ แต่เชื่อว่าไม่ว่าสี่สาวจะเป็นยังไง ตัดสินใจอย่างไร หรือเดินไปเส้นทางไหน ชาว Blink ทั่วโลกก็พร้อมที่จะโอบกอดสาวๆอย่างเสมออย่างแน่นอน และยิ่งถ้าต้นสังกัดยังไม่ออกมา confirm ใดๆแล้วล่ะก็บอกเพียงแต่ว่าอยู่ในช่วงการหารือ แฟนๆก็จะยิ่งตีข่าวกันคึกโครม แต่ไม่ว่าผลจะออกมาเป็นอย่างไร จะแยกย้ายกันไปเติบโตหรือไม่ ก็ต้องรอฟังจากทางค่าย ชาว Blink ทุกคนก็พร้อมที่จะ support พวกเธอเสมอ